สวัสดีค่ะ ตอนนี้ก็อยู่กับช่อง PalaloyManga นะคะ คลิปนี้เราก็จะมาทำการแกะพัสดุที่ได้มาจากทางค่ายฟีนิกซ์นะคะ ก็คือมันมาส่งเมื่อเช้านะคะ คือแบบเราโคตรงงเลยค่ะทุกคน คือ ปกติมันจะมีเมลแจ้งเตือนมาใช่ไหมคะว่าสินค้าเปลี่ยนสถานะเป็น packing อะไรอย่างนี้แล้วคือแบบอันนี้มันไม่มีแจ้งเตือนเข้ามาในเมลเราเลย แล้วมันมาส่งเมื่อเช้าเราก็แบบ ใครสั่งอะไรกล่องเบลเลอร์เทอร์เลย คือสั่งแค่นี้ กล่องแบบโหโคตรใหญ่ทุกคนอย่างกับสั่งเป็น10เล่มเลย ก็จะมีเรื่องอะไรกันบ้างไปดูกันเลย โอเคค่ะทุกคนเราก็ได้ทำการแกะหนังสือเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ก่อนอื่นเราต้อง ขอโทษล่วงหน้านะคะ ก็แบบตอนที่เราถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะ ก็คือที่บ้านฝนตกนะคะ อาจจะมีเสียงฝนตกหรือเสียงฟ้าร้องแทรกเข้ามาบ้างนะคะ ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะ ก็มาเริ่มกันที่กองแรกกันเลยค่ะ ก็จะเป็นของทางค่ายรักพิมพ์นะคะ ก็คือเรื่องคุณชิกิโมริไม่ได้น่ารักแค่อย่างเดียวนะ เล่มที่ 1-5 ค่ะ ก็อันนี้เราพีไว้กับร้านค้าใน Shopee นะคะ เล่มที่ 1-5 ก็ 6-7 ก็น่าจะยังหาได้อยู่นะคะ ก็ อีก 2-3 เดือนเนี่ยเหมือนเขาจะปล่อยพีเล่มที่ 8 กับ 9 แล้วด้วยนะคะ ก็มีอนิเมะฉายอยู่ด้วยก็ไปตามดูกันได้นะคะ เป็นแนว love comedy ค่ะ โอเคค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะเป็นของทางค่ายฟีนิกซ์ทั้งหมดเลยค่ะ 5 เรื่อง ก็มาเริ่มกันที่เรื่องแรกนะคะ ก็จะเป็นเรื่อง skill โกงไร้เทียมทานสร้างตำนานใน2โลกเล่มที่ 5 ค่ะ ก็อันนี้เราซื้อมาเป็นเซต special นะคะ special set ก็ในเซตนี้นะคะ เขาก็จะแถมตัวปกพิเศษนะคะ กับ clear card 2 ใบ ก็อันนี้จะเป็นแนวต่างโลกนะคะ ก็ เราเพิ่งอ่านแค่เล่มเดียวค่ะทุกคนเนื้อเรื่องมันก็ประมาณว่าแบบ เมื่อก่อนนะคะพระเอกแบบหน้าตา แบบน่าเกลียดอะไรประมาณนี้ค่ะ แล้วก็อ้วนทุทะ แล้วก็แบบ จนพระเอกได้มาเจอกับประตูที่แบบสามารถข้ามไปต่างโลกได้แล้วพระเอกก็ได้ทำการแบบ เก็บเวลนะคะฆ่า monster อะไรพวกนี้จน up skill พัฒนามาเรื่อยๆจนแบบ หุ่นผอมหน้าตาหล่อเหลาแล้วก็มีสาวรุมตึมเต็มเลยค่ะทุกคน ก็สนุกค่ะทุกคนเป็น light novel เล่มไม่หนาเท่าไหร่นะคะ ก็สำหรับมือใหม่นะคะ ก็แนะนำค่ะเรื่องนี้อ่านสนุกดีค่ะทุกคนอ่านได้เรื่อยๆ ก็เรื่องต่อไปนะคะก็จะเป็นลิขสิทธิ์ใหม่ของทางค่ายฟีนิกซ์นะคะ ก็จะเป็นเรื่องถ้าสาวกิวจะเหนื่อยเบอร์นี้ขอขยี้บอสเองได้ไหมคะ ก็จะเป็น light novel นะคะ อันนี้เราซื้อมาเป็นแบบเล่มธรรมดาค่ะ ก็จะแถมมาแค่โปสการ์ดนะคะ ก็เนื้อเรื่องย่อนะคะ ก็จะประมาณว่า นางเอกนะคะ หรือน้อง อารีนานะคะ อยากทำงานที่มั่นคงนะคะ ก็เลยแบบไปสมัครเป็นประชาสัมพันธ์ทำงานอยู่ในกิลด์นะคะ แต่ว่าน้องต้องแบบทำ OT จนอ้วกแตกอ้วกแตนเลยค่ะทุกคนเนื่องจากว่าคนในกิลด์นะคะ ไม่สามารถเคลียร์ dungeon ได้นะคะ น้องก็เลยแบบ ลงไปจัดการปราบบอสเองได้เลยค่ะ ก็อันนี้เท่าที่เราอ่านเนื้อเรื่องย่อมานะคะ ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะคะ ก็ไว้เดี๋ยวอ่านแล้วก็จะมาทำรีวิวให้นะคะ โอเคค่ะ เรื่องต่อไปนะคะ ก็จะเป็นลิขสิทธิ์ใหม่เหมือนกันค่ะ ก็จะเป็นเรื่องจอมมารเกิดใหม่วิทยาลัยผู้พิทักษ์นะคะ เล่มที่1 อันนี้เราซื้อมาเป็น Special Set นะคะ ก็ในเซ็ตก็จะมีตัว Light Novel นะคะ เล่มที่1 แล้วก็เป็น Acrylic Standee แล้วก็โปสการ์ดกับปกพิเศษ อันนี้เราไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ ก็เนื้อเรื่องย่อนะคะ ก็จะประมาณว่าเลโอนิสนะคะ ก็คือเป็นจอมมารที่แข็งแกร่งมากนะคะ ก็แบบ ได้มาเกิดใหม่เป็นเด็กชายอายุ10ขวบนะคะ แถมตื่นมาแล้วโลก ที่เขาแบบเกิดมาในยุคปัจจุบันนะคะ ก็แบบเปลี่ยนแปลงไปอย่างสิ้นเชิงต่างกับที่เขาอยู่ในสมัยเป็นจอมมารนะคะ ก็ กลายเป็นโลกอนาคตที่มีวิทยาการก้าวหน้า ยังไม่ทันเข้าใจว่าอะไรเป็นอะไรแต่ก็ถูกสาวงาม นามว่าลีเซเลียนะคะ ลากเข้าวิทยาลัยดาบศักดิ์สิทธิ์เสียแล้ว เชิญอิ่มอกอิ่มใจไปกับชีวิตในโรงเรียนที่ รายล้อมด้วยเหล่าพี่สาวฉากต่อสู้สุดแฟนตาซีและของแถมสุดพรีเมียมได้เลย ก็อันนี้เป็นแนวโชตะนะคะ ก็แบบผู้หญิงในเรื่องนี้ลายเส้นสวยมากทุกคน ก็2เรื่องสุดท้ายนะคะ เราสั่งมาเป็น Complete Set นะคะ ก็เรื่องแรกนะคะ ก็จะเป็น เรื่องขอต้อนรับสู่ห้องเรียนนิยมเฉพาะยอดคนปี2เล่มที่4ค่ะ ก็ เราเพิ่งอ่านถึงเล่มที่3เองมั้งคะทุกคน ยังไม่ได้อ่านต่อเลยขี้เกียจ ก็อนิเมะซีซั่น2ก็จะฉายแล้วนะคะทุกคนก็ รอติดตามดูกันได้นะคะ ก็ในกล่องนี้นะคะ เขาก็จะมีตัว Light Novel นะคะ แล้วก็เป็น Short Story Booklet นะคะ แล้วก็เป็น ปกพิเศษกับ clear card ทั้งหมด 3 ใบนะคะ แล้วก็ อันที่เป็น Complete Set นะคะ เขาก็จะแถมเป็นตัวอะคริลิกมาให้นะคะ ก็ลายสวยดีนะคะทุกคน โอเค เรื่องต่อไปเรื่องสุดท้ายค่ะทุกคน อันนี้ก็จะเป็นเรื่อง 86 นะคะ เล่มที่ 8 แล้วค่ะทุกคน ก็ในเซ็ตก็จะมีตัว Light Novel เล่มที่ 8 แล้วก็ clear card กับมินิชิกิชินะคะ แล้วก็จะเป็นอะคริลิก standee นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นตัวอะคริลิก แบบตั้งได้นะคะ ก็อันนี้ลายก็สวยเหมือนกันค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนก็เราก็ขอจบคลิป unbox หนังสือคลิปนี้ไว้ประมาณนี้นะคะ ก็สำหรับใครที่ชอบ คลิปนี้หรือคลิปอื่นๆในช่องนะคะ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปให้ด้วยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ประมาณนี้ค่ะ บ๊ายบาย